จอกประลัยบทที่หกสิบห้าดิ้นรนในจุดอับโบยริงปลายตามองมันแวบหนึ่งกล่าวว่า ท่าทีอรวรรณล้นล้านของท่าน กลับทำให้ผู้คนยากยิ่งจะเชื่อถือว่าท่านเคยรับประทานตัวยาป้องกันพิษมาราชบุตรดาบทองชำเลืองไปยังซากศพสองเจ้าหยกม่วงอีกคราและเล่มถามว่า ผู้แซ่บวยอาณาจักรหยกม่วงเราไม่มีข้อคาดแค้นใดกับเจ้ากระมัง เราท่านตกลงกันว่าต้องมีฝ่ายหนึ่งล่มสลายเยี่ยงนี้ท่านอย่าไม่ใช่ถามไถ่มากความหรือนึกหาเงื่อนไขข้อเปลี่ยนใดได้ ราชบุตรดาบทองแค่นหัวเราะกล่าวว่า มิผิดเจ้าหากรับปากรักษาการบอบช้ำและปลดปล่อยเราไปจากที่นี้เราก็มีวิธีการขจัดหมอกพิษปิดชีวิตโบยอยู่ในสถานใจวูบแต่ไม่แสดงออกทางสีหน้ากล่าวว่า ท่านรู้จักฉกฉวยโอกาสที่ถึงจุดอ่อนของมนุษย์ซึ่งปรารถนามีชีวิตรอดนักราชบุตรดาบทองกล่าวเสียงเย็นชา พวกเราต่างพึ่งพาอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเครื่องมือเท่านั้นเรามีเพียงชีวิตเดียวแลกเปลี่ยนกับพวกเจ้าสองชีวิตนับว่าเสียเปรียบไม่น้อยแต่เราเชื่อว่าภายภาคหน้าสามารถถามกลับคืนท่านลองบอกมาก่อนว่าจะกำจัดหมอกพิษอย่างไรราชบุตรดาบทองเป็นบุคคลก่อกิ้งลึกซึ้งในเดยยอมแพ่งพายออกไปกล่าวว่า ใช้หนึ่งแลกกับสองชีวิตเราได้เสียเปรียบไปไม่น้อยไม่อาจเสียเปรียบอีกขอเพียงเจ้ารักษาการบอบช้ำของเรา เราย่อมหาทางขจัดหมอกพิษเอง ไม่ถ้าไม่ต้องเปลืองสมองใช้เล่ห์เหลี่ยมมากความยามนี้หมอกพิษห่างจากศีรษะราชบุตรดาบทองมิถึงหนึ่งวากลุ่มหมอกที่กลางอากาศก็หนาแน่นขึ้นขายเมฆหมอกอันหนาทึบอยากเห็นแสงตะวันส่วนซากศพเจ้าทะเลจอมขโมยใครถูกหมอกพิษปกคลุมแล้วเพราะเพื่อดิ้นรนอยู่รอดราชบุตรดาบทองพันคืบคานทั้งมือเท้าตะกิตะกายเป็นที่ซึ่งบ๊วยอิวริงและจอมเท่าเทียนฟ้าอาศัยอยู่ทั้งนี้เพราะตำแหน่งของคนทั้งสองห่างไกลจากหมอกพิษที่สุดบ๊วยอิวริงกล่าวเสียงเนิบนาบ ท่านไม่ใช่รับประทานตัวยาป้องกันพิษแล้วหรือไฉนคืบคานหลบเลี่ยงหมอกพิษเช่นนี้ราชบุตรดาบทองแซงไปไม่ได้ยินคืบคานถึงเบื้องหน้าคนทั้งสองห่างกันสามเทียจึงสุดนั่งพิงกระโขดหินกล่าวอย่างยากเย็นผู้แซ่บวยเจ้าอย่าได้ลำพองไปรอสักครู่เจ้าจะมีสภาพเฉกเช่นกับเรา ด้วยพลังการฝึกปรือข้าพเจ้าในปัจจุบันสามารถกั้นลมหายใจกว่าครึ่งวันไม่ทราบท่านเชื่อถือหรือไม่ ขณะกล่าววาจาหมอกขาวได้ปกคลุมซากศพเจ้าทะเลจอมขโมยและเห็นบริเวณทรวงอกเจ้าทะเลปรากฏประกายสีเขียวเรืองรองขึ้นหมอกพิษไม่อาจคุมถึงทรวงอกนับเป็นภาพลักษณ์ประหลาดแปลกตายิ่งราชบุตรดาบทองพอชำเลืองเห็นเช่นนั้นถึงกับสถานใจวูบร้องโพ่งว่า หากแม้เรายังมิรับบาดเจ็บก็มั่นใจว่ากระทำได้โบยอิริงกล่าวเสียงเย็นชา ดังนั้นเชื่อว่าท่านไม่สามารถเห็นวาระสุดท้ายข้าพเจ้า พางกว่าสายตาไปทางอื่นราชบุตรดาบทองนับแต่พบเห็นประกายเขียวเรืองรองเหนือโศกเจ้าทะเลก็จับตามองหน้าโบยอิริงตลอดเวลา ยามนี้เห็นฝ่ายตรงข้ามเบือนสายตาไป เกรงว่าจะพบเห็นสภาพของเจ้าทะเลจึงรีบกล่าวว่าผู้แซ่บวยเราละปากขจัดหมอกพิษแล้วเจ้าค่อยรักษาอาการบอบช้ำเราโบยอิริงหันควับมากล่าวว่า ท่านไม่เกรงว่าตอนหลังข้าพเจ้าจะเปลี่ยนความตั้งใจหรือ ราชบุตรดาบทองหน้าแปรเปลี่ยนไปแต่แล้วคมเป็นปกติกล่าวว่า เพราะเพื่อดิ้นรนอยู่รอดเราเห็นว่าสมควรเสี่ยงอันตรายสักครา โบยอิริงขบคิดอย่างว่องไวจึงกล่าวยากระจัดพิษคงไม่พกอยู่ที่ท่านกระมังราชบุตรดาบทองสำนึกว่าอยากปกปิดอำพรางโบยอิริงจำต้องกล่าวว่า หากตัวยาขจัดพิษอยู่ที่เราย่อมไม่ต้องต่อรองเงื่อนไขกับเจ้า ข้าพเจ้าเห็นว่าท่านพึงขบคิดใคร่ครวญทางนี้เพราะข้าพเจ้าหามีตัวยารักษาบอบช้ำและตอนนี้ก็มีเวลารักษาพยาบาลท่านราชบุตรดาบทองเห็นหมอกพิษเคลื่อนลงมาในสมีห้าเจียตอนนี้มันบอบช้ำสาหัสไม่อาจกั้นลมหายใจและเก่งว่าคนทั้งสองจะพบเห็นความลับของซากศพเจ้าทะเลจึงกล่าวเอาเถอะตอนนี้ขอเพียงเจ้าไม่ทำร้ายเราเรื่องรักษาบอบช้ำรอจนพบพานงครานหงทองค่อยทวงถามหยาดน้ำไปไว้วิเศษจากนาง สำหรับประการหลังข้าพเจ้าไม่อาจรับปากเป็นมั่นเหมาะทางนี้เพราะเจ้าหามีไมตรีคบหากับนางไม่ อย่างนั้นนับเป็นเรื่องในภายหลังผู้แซ่บวยเจ้าตกลงใจอย่างไร บวยอิริงคิดไข้ดังแขนเกรงเกรงว่าจะถูกพิษทำลายเสริมศูนย์พลังฝีมือตกอยู่ในเงื้อมือเทพบุตรมหานพเช่นกัน ดังนั้นกล่าวว่า ตกลงตามนี้ราชบุตรดาบทองรอระบายลมหายใจชี้มือไปยังซากศพเจ้าทะเลกล่าวว่า ไข่มุกมรกตในร่างเจ้าทะเลซึ่งจะเตรียมมาเป็นของขวัญมั่นหมายราชธิดาหงเหินมีประสิทธิภาพป้องกันพิษนานาเจ้าเพียงล้วงไข่มุกมรกตมาใช้กระบี่ฟันแบ่งเป็นสามส่วนต่างอมไว้ในปากก็ไม่เกรงกลัวหมอกพิษกล้ำกลายโบยเรงมองตามปลายนิ้วมันเห็นทรงอกเจ้าทะเลเป็นประกายมรกตในสมีห้าเชียหมอกพิษไม่อาจใกล้กายจึงเข้าใจในบัดดลแค่นหัวเราะกล่าวว่า ราชบุตรดาบทองข้าพเจ้าเพิ่งทราบว่าท่านจะได้รับปากโดยง่ายดายเช่นนี้ ทราบในตอนนี้ออกจะสายเกินการ จอมเท่าเทียนฟ้ายืดกายขึ้นสาวเท้าหาซากศพเจ้าทะเลโบยริงรีบตวาดว่าเทียนหงตอนนี้เมื่อมีวัตถุป้องกันพิษก็ไม่ต้องเสี่ยงอันตรายโปรดสายเอวออกของซากศพฉุดลากมาจอมเท่าเทียนฟ้าชะงักเท้าโปรดสายเอวขมวดเป็นปมตะเตรียมสะบัดออกราชบุตรทับท้องกล่าวว่าผู้แซ่บวยคำรับลือในโบริมไม่ผิดพลาดจริงๆเจ้ามีจิตใจละเอียดอ่อนพฤติการอำมหิตนักโบยริงกล่าวอย่างเฉยชาจนบัดนี้ท่านเพิ่งทราบไม่รู้สึกสายเกินการหรือ หาไม่ได้ทางนี้เพราะเราวันนี้หากไม่ตายเราสองจะมีวันพบกันใหม่จบจนไฟหนึ่งล่มสลายไป ข้าพเจ้าเชื่อว่าวันเวลานั้นห่างไกลนักขณะนั้น ยอมเท่าเทียนฟ้าได้ฉุดลากซากศพเจ้าทะเลมาลงไข่มุกมรกตจากอกเสื้อมันยืนส่งต่อโบยริงพร้อมกันนั้นหมอกพิษรอบบริเวณห่างจากคนทั้งสามไม่ถึงสองเชียโบยริงดึงกระบี่มังกรขาวจากวังเอวขณะจะฟันแบ่งไข่มุกเหนือหมอกขาวบังเกิดส้มเสียงร่ำร้องดังว่าโบยกงจื้อท่านอยู่ที่ใดโบยริงหน้าแปรเปลี่ยนไปฟังออกว่าเป็นซุ้มเสียงนงครานหงทองต้องสูดลมหายใจลึกๆสะกดจิตใจอันพุ่งพ่านสะบัดกระบี่ฟันแบ่งไข่มุกราชบุตรดาบทองสีหน้าปรากฏแววยินดีขึ้นวูบร้องโพ่งว่า หากแม้เรารับฟังไม่ผิด ผู้เรียกหาท่านคือนงครานหงทองโบยริงพันเงยหน้าขึ้นกล่าวว่าอย่าได้ส่งเสียงข้าพเจ้าสามารถฆ่าท่านทุกขณะจิตที่กลางอากาศเสียงร้องเรียกของนงครานหงทองยิ่งมายิ่งร้อนรุ่มพอถึงตอนท้ายเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นสั่นเครือโบยริงได้แบ่งไข่มุกมรกตเป็นสามส่วนยืนส่งต่อราชบุตรดาบทองและจอมเท่าเทียนฟ้าโตเองอมส่วนที่หลงเหลือไว้ในปากราชบุตรดาบทองรับไข่มุกมรกตส่วนหนึ่งอมอยู่ในปากพันเงยหน้าขึ้นร้องดังว่า โอ้เนี้ยโบยริงถูกพิษแทรกซึมตอนนี้เราอยู่ในละแวกใกล้เคียงเสียงร้องเรียกที่กาอากาศพันชะงักขาดหายโบยริงสถานใจวูบรีบร้องว่าข้าพเจ้าไม่ได้รับบาดเจ็บทั้งนี้เพราะรอรุ่มใจไปกับอธิบายผิดเป้าหมาย กล่าวจบคำพันจอไปกระบี่ใส่โศกราชบุตรดาบทองกล่าวว่า นงครานหงทองมีหยาดน้ำไปไว้พิเศษรักษาการบอบช้ำของท่านจริง แต่ท่านกลับลืมเลือนคำสั่งข้าพเจ้าราชบุตรดาบทองบังเกิดความหนาวเย็นแผ่ซ่านจากกระเบื้องหัวใจไงร่างทบนไปด้านหลังเพ่งมองไปกระบี่เย่เยียบเหนือทรวงอกก้าวอย่างเร่งร้อนเจ้าไม่เคยตบัดสัตย์คืนคำต่อผู้ใด ฉะไหนนอกเหนือกฎเกณฑ์ต่อเราหรือมีสาเหตุใดแอบแฝง ยามนี้กาอากาศปราจากเสียงร่ำร้องอีกโบยริงกิ่งเก่งว่านงครานหงทองจะถาโถมลงมาถูกพิษแทรกซึมเพิงอำมหิตยิ่งรู้คือโหมกล่าวว่า เราไม่เคยตบัดสัตว์ ท่านกลับเสียสัจจะต่อข้าพเจ้า เราไหนเลยเคยเสียสัจจะต่อเจ้าตอนแรกที่เราสองตกลงกันเจ้าไม่ได้ห้ามปรามเราส่งเสียงร่ำร้องบอยริงกล่าวเสียงเย็นชาต่อให้ท่านมีเล่ห์ลิ้นคารมอย่างไรเราก็ไม่ดังกระบี่คืนกลับทั้งนี้เพราะท่านเป็นผู้ชักนำเพศภัยใส่ตัวเองจบคำเสือกส่งกระบี่มังกรขาวไปอีกส่วนหนึ่งราชบุตรดาบทองกล่าวเสียงสั่นสะท้านโอ้แซ่บอยหากคิดฆ่าคนในเรื่องใดข้ออ้างเจ้าลงมือเถอะกล่าวจบพิมพ์ตาลงรอความตายบวยอิริงรอบยุ่งยากใจทั้งนี้เพราะราชบุตรดาบทองเมื่อครู่ประกาศว่าหลังจากผ่านวันนี้ไปจะผนึกกำลังทวงถามความแค้นกับบวยอิริงหากแม้นตนปิดชีวิตมันมิว่าอธิบายอย่างไรยอมยากหลีกเลี่ยงการถูกกล่าวหาว่าอาศัยข้ออ้างกำจัดเพศภัยภายหลังดังนั้นลังเลไปวูบขณะนั้นเองกาอากาศแว่วเสียงนงคานหงทองอุทานอย่างแตกตื่นจากนั้นทางซ้ายมือที่ห่างไปสามวาบังเกิดเสียงโครมหนักๆคล้ายเป็นวัตถุร่วงหล่นลงสัมผัสผืนราชบุตรดาบทองร้องโพ่งว่าหมอกพิษพอแทรกซึมเข้าสู่อวัยวะภายในไม่มีตัวยาใดขจัดรักษาได้ เราเชื่อว่าผู้ที่ล่วงหล่นลงมาเมื่อครู่คือนงคานหงทองโบยริงพอฟังต้องรอบร้อนรุ่มใจหลังกระบี่มังกรขาวคืนกลับหันกายพุ่งปราดไปยังที่ทางต้นเสียงถนันวูบเดียวก็กลืนหายปณิมานหมอกอันหนาทึบจอมเท่าเทียนฟ้าเขาเป็นมองราชบุตรดาบทองเค้นเสียงว่า เด็กน้อย หากคิดเล่นลวดลายใดทางที่ประเสริฐรอจนโตเองสามารถเดินเหินได้คอยอาปากอันโสมมขึ้นเมื่อถึงเวลานั้นแม้รับมือไม่ได้ยังสามารถหลบหนีราชบุตรดาบทองสวนคำไปแต่แล้วฉุกคิดว่าฝ่ายตรงข้ามหาใช่บวยริงไม่ต้องมีข้อกิ่งเกงมันหากเอ่ยปากก้าวร้าวอาจชักนำเพศภัยถึงแก่ชีวิตดังนั้นสะกดกั้นใจพิมตาพักผ่อนแซงไปไม่ได้ยินบวยริงมีหูตาปราดเปรียว นงครานหงทองพอสัมผัสผืนแม้มาเกิดเสียงผิดปกติเพียงเล็กน้อยก็สามารถจำแนกตำแหน่งโลดแล่นไปเมื่อริ้วล่างลงพอดีอยู่ที่เบื้องหน้านงครานหงทองและเห็นทางซ้ายของนางฟุบไปด้วยซากเหยี่ยวตัวหนึ่งอยู่ในท่วงท่ากลางปีกแสดงว่าเพิ่งเสียชีวิตไม่นานนักท่ามกลางม่านหมอกสลัวเรือนลางนงครานหงทองผมเผ้ายุ่งเหยิงเล็กน้อยสองข้างแก้มประดับด้วยหยาดน้ำอันสุกใสเพ่งตามองหน้าโบยริงอย่างตะเลิงรานโบยริงเกรงว่านางจะทุดลมหายใจเข้าไป รีบกล่าวว่าโกเนี้ยอย่าได้เอ่ยปากหรือสูดลมหายใจเด็ดขาดพางคายไข่มุกมรกตในปากออกมาครึ่งหนึ่งหลังกระบี่มังกรขาวในมือขึ้นหมายฟันแบ่งออกนงครานหงทองไม่ทราบว่าบวยริงห่วงใยกังวลความปลอดภัยของนางเห็นฝ่ายตรงข้ามท่าทีเฉยชาต้องคุ้นคิดขึ้นอย่างหดหู่ เราไม่คุ้นคิดถึงความเป็นตายเร่งรุดมาเสาะหาเขาเพียงมุ่งหวังว่าความงมงายของตัวเองสามารถประทับในห้วงความทรงจำของท่าน มิคาดฟ้าดินไม่ส่งเสริมปณิธานคนเขากลับมาจากจิตใจหวั่นไหวเอาเถอะดวงใจเราเมื่อมอบต่อท่านเราก็ตกตายที่เบื้องหน้าท่านเถอะพอได้คิดแย้มยิ้มอย่างหดหู่อาปากหมายกล่าววาจาบอยอยู่นิ่งสถานใจวูบตอนนี้แม้สามารถสึกไปปิดปากนางแต่ยามแตกตื่นตระหนกยอมต้องสูดลมหายใจเข้าปอด ยามคับขันไม่มีหนทางอีกพันสืบเท้าไปก้าวใหญ่ยื่นมือออกโอบรอบเอวนางโน้มหน้าลงสอดไข่มุกมรกตครึ่งส่วนไปในปากที่เพิ่งเผยอขึ้นของนงคานหงทองปากกระบี่มังกรขาวลงบนผืนขีดเขียนอักษรอยู่บนหลังมือนางว่า โกเนียปรภัยที่ข้าพเจ้าก้าวร้าวหมอกพิษไหลแรงยิ่งหากแทรกซึมเข้าอวัยวะภายในมิมีตัวยาใดขจัดรักษาในปากข้าพเจ้าอมไข่มุกมรกตสามารถขจัดพิษข้าพเจ้าจะแบ่งครึ่งหนึ่งต่อท่านนงครานหงทองถูกท่าทีอังกทันหันของโบยริงสร้างความแตกตื่นจนทานเฮือกรอจนเข้าใจว่าเป็นเรื่องราวใดถึงกับหน้าแดงฉานสดใสขันพอรับทราบข้อความอักษร ดวงใจกับผิดหวังประกบนิ้วมือเรียวงามเขียนอักษรบนหลังมือโบยริงว่า ท่านชะไหนห่วงใยกังวลความเป็นตายข้าพเจ้าโบยริงเขียนว่าโกเนี้ยเสี่ยงอันตรายมาช่วยเหลือข้าพเจ้าหรือข้าพเจ้าไม่มาควรทดแทนท่านนงครานหงทองขีดเขียนว่า แต่ข้าพเจ้ายังไม่อาจช่วยเหลือท่านออกไป โกเนี้ยทำว่าทุ่มเทความพยายามทั้งมวลมาข้าพเจ้ายังคิดมุ่งหวังสิ่งใดอีกทั้งสองอมไข่มุกมรกตไว้คนละครึ่งส่วนริมฝีปากแทบสัมผัสกันไม่อาจเห็นสีหน้าอีกฝ่ายหนึ่งชัดตาทำให้นงคานหงทองบังเกิดกำลังขวัญขึ้นอักโขขีเขียนอักษรบนหลังมือโบยริงอย่างว่องไว ท่านยินยอมรับไมตรีข้าพเจ้าหรือไม่โบยริงเขียนว่า รอจนข้าพเจ้าแบ่งไข่มุกมรกตออกค่อยสนทนากันเป็นไร ข้าพเจ้าต้องการทราบคำตอบจากท่านในบัดดลโบยริงอับจนปัญญาเขียนว่า ข้าพเจ้าหากมิยอมรับก็มายืนมือช่วยเหลือโกเนียแล้ว นงครานหงทองคายใจลงเขียนว่า ท่านไม่เก่งว่าข้าพเจ้าใฝ่ฝันคุณค่าทดแทนสูงค่าเกินไปหรือ ข้าพเจ้าเชื่อว่าโกเนียไม่ต้องการคุณค่าทดแทนใด มีว่าท่านจะวิจารณ์ว่าข้าพเจ้าไร้อย่างอายหรืออย่างไรก็ตามคุณค่าทดแทนของข้าพเจ้าคือต้องการให้ท่านรับข้าพเจ้าไว้ นับแต่โบยริงและพบพานงคารหงทองบุคลิกอันผุดผาสคารเย็นชาทนงสงทรงสง่าของนางได้ประทับในห้วงความทรงจำของตนอย่างลึกซึ้งแต่ตนสำนึกว่าไม่มีทางสนิทชิดใกล้นางเพียงแต่ห้วงสมองมักปรากฏเงาหน้านงคารหงทองขึ้นกระทั่งตนก็มีทราบว่าเป็นเพราะเหตุใดจบจนบัดนี้จึงเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งแต่จิตใจกลับหนักอึ้งตึงเครียดขึ้น นางเพราะเพื่อตนถึงกับแปรเปลี่ยนท่าทีอันเย็นชาทนงเสี่ยงชีวิตมุ่งตรงมาแต่สติสัมปชัญญะตักเตือนบ๊วยอุริงว่าตนไม่อาจรับดวงใจของนางไว้ทางนี้เพราะแม้แต่ตัวเองก็ไม่ทราบว่าสามารถหลุดพ้นจากวังวนของความอาฆาตแค้นในบุริมได้หรือไม่ ในความเงียบสงัดทั้งสองแทบได้ยินเสียงเต้นของหัวใจกันและกันปลายจมูกนงคานหงทองปรากฏเหงื่อไหลซึมอนาคตการของนางล้วนขึ้นอยู่กับคำตอบของบ๊วยอิริงเท่านั้นในที่สุดนงครานหงทองปลุกปอกกระรมขันเขียนว่า มีว่าท่านรักข้าพเจ้าหรือไม่ข้าพเจ้าเพียงต้องการคำตอบที่แน่นอนแม้ว่าข้าพเจ้าจะมุ่งหวังคำรักอยู่ทุกลมหายใจแต่ก็สำนึกว่าการก่อนเคยว่ากล่าวและกระทำสิ่งใดต่อท่าน ดังนั้นข้าพเจ้าสมควรมีกำลังขวัญยอมรับการตอบแทน มาดแม้นมิได้ยินคำพร่ำพอดลำพันแต่วาจาประดานี้กลับเป็นจากดนีอันสูงส่งทนงมิว่าผู้ใดก็คาดคำนวณความเจ็บปวดรวดร้าวและทอดอะไรของนางได้ โบยอิริงใจท้านวันไหวขีดเขียนว่าโกเนียท่านสมควรเข้าใจภาวะการข้าพเจ้าท่านมีประสบการณ์ช่ำชองกว่าเพียมวยความพุ่งพ่านใจจะท่วมท้นกบบทบังสัมปชัญญะหวังให้ท่านใคร่ควรอย่างเยือกเย็นบุรุษที่เลิศล้ำกว่าข้าพเจ้ามีมากมายนักท่านอย่าต้องตัดสินใจเช่นนี้หยาดน้ำสองหยดไหลซึมจากหางตานงคานหงทองขีดเขียนอย่างว่องไว ข้าพเจ้าหาได้พุ่งพ่านใจนับแต่แรกพบท่านในภูเขาไม่คืนกลับจบจนบัดนี้ทุกราตรีข้าพเจ้าคุ้นคิดถึงท่าน ข้าพเจ้าเข้าใจภาวะการของท่านดี แต่หาเก่งกลัวไม่ขอเพียงพวกเราร่วมแรงร่วมใจกันเชื่อว่าสามารถฟันฝ่าอันตรายได้โดยปลอดภัย หากเกิดเหตุสุวิสัยเล่าโกเนียท่านไม่รู้สึกจ่ายคุณค่าทดแทนมากเกินไปหรือ นงครานหงทองเขียนว่าความรักเป็นสิ่งอันลึกล้ำมิอาจวัดคำนวณได้พวกเรายังคงทดสอบเสียงวาสนาเถอะ บัดนี้ถึงเวลาแบ่งไข่มุกมรกตแล้วจบคำถอนริมฝีปากไปยังด้านหลังเล็กน้อยโบยริงตวัดกระบี่มังกรขาวขึ้นฟาดลงยังวางกลางริมฝีปากทั้งสองฝ่ายแผ่พุ่งพลังเล็กน้อยไข่มุกมรกตก็ถูกแบ่งแยกเป็นสองส่วน